ร่วมงานวันเด็กแห่งชาติปี 67 นะครับ โรงเรียนชุมชนบ้านดอนอารางครับวันนี้น้ำส้มเกล็ดหิมะตราโอชะ ร่วมแจกครับ ร่วมแจกในงานวันเด็กครับอนุบาล 3 ครับใหญ่มากครับสมบูรณ์ <laughs> อนุบาล 3มีน้ำแดงน้ำเขียวโกโก้ ขนมนะครับ โอชะร่วม งานวันเด็ก ปี 67 นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อ น้ำส้มเกล็ดหิมะในบุญพิธีต่างๆติดต่อได้ที่เพจน้ำส้มเกล็ดหิมะตราโอชะนะครับ ติดต่อรับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ 0952525996 นะครับ รสชาติดีมาตรฐานอร่อยคุณภาพ ขายง่ายขายดีซื้อง่ายขายคล่องนะครับ เด็กๆชอบผู้ใหญ่ชอบครับ แบรนด์นี้โอชะ ไม่ผิดหวังครับ ทั้งห่อทั้งแจกเลยนะครับ ทั้งห่อทั้งฝากครับมีถุง ทิศศักดิ์ก็มีโอกาสได้ร่วม มาแล้วครับออกจากหอประชุมมาแล้วครับ ได้แจกก็มีความสุขกันทุกคนนะครับต่อแถวจ้าต่อแถว ห่อได้ห่อได้ครับ แต่อย่าห่อเยอะ ข้างหน้าข้างหลังครับ บรรยากาศของน้ำส้มนะครับ ต่อแถวด้วยจ้าต่อแถวว้ายมดแตกลังเลยครับ ป้อนกระเป๋าตังค์เด้อหายนะ ป้ายมาป้ายมาป้ายมา ป้ายเกิด ค่อยๆค่อยๆมดแตกลังครับ เดี๋ยวไม่ต้องยกไม่ต้องยก ค่อยๆสอง หยิบหลอดเลยครับหยิบหลอดเลย
ต่อแถวสองแถวแล้วจ้ะต่อแถว หยิบเอาหลอดเลย
ปอนถ่ายให้หน่อยแล้วถ่าย YouTube เดี๋ยวผมแจก
ไว้เจ้า
ดีมาก ใช่แล้ว
จับเลยครับ โอ้
ใช่แล้ว
เออ
เอาหยิบเลยลูกหยิบหลอดเลย
ไปตั้งหลักไปตั้งหลักเดี๋ยวท้ายให้ โมหยิบหลอดหยิบหลอดโอ้นะโมหยิบหลอดหยิบหลอด
ข้างหน้าเลยลูก
เอาใส่อันนี้ มาเอามาเผื่อพี่เหนือด้วย ค่ะ
เอาเลยใส่หลอดลูก เอานะ
นะโมรอแม่ด้วย โม มานี่มานี่ หลอดมันห้างเจีย
ขอบคุณครับ หยิบเลยครับหยิบเลย แจกปันตาไปช่วยแจกแม่ไปเชิญช่วยแจกแม่เดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปให้
แจกเลยแจกเลย
แจกเพื่อน หยิบหลอดเลยหยิบหลอดเลย
ไปต่อแถวเอาไป
ลูกสาวเรียนอยู่นี่นะครับป.2 ทั้งหอ บรรยากาศโดยรวมๆเลยนะครับ อาหารการกินครับ เป็นวันของเด็กๆนะครับ อันนี้ส้มตำ ครกใหญ่ๆเลยครับ น่าจะ 3-4 ครกใหญ่เลย ขนมครับขนมทางนี้ ขนมครับขนม บรรยากาศไอศครีมครับแม่ค้าพ่อค้าเจ้าของกิจการครับมาออกโรงทานวันเด็กครับ เยอะมากเลยครับวันนี้ เด็กๆมีรอยยิ้มครับผู้ใหญ่ก็ มีรอยยิ้ม มีหลากหลายครับขนมวันนี้วันแห่งขนมวันแห่งไอศครีมครับ เด็กๆชอบมากเลยครับ มีความสุข วันนี้วันของเด็กพรุ่งนี้ก็เป็นวันของเด็กอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ มีแต่กิจกรรมครับไม่มีการเรียน ครับผมมีขนมมาแจกทางนี้ อะไรเอ่ย เข้าคิวครับโอ้ยาวล่มโพล่มไทรนะครับ ล่มไทรใหญ่มากโรงเรียน โอ้อันนี้ฝรั่งแจกขนม yes ฝรั่งงามงามงาม ทีมงานมาเป็นทีมงานเลย อันนี้ของหวานของหวาน หวานกันนมครับนมวันเด็กแห่งชาติ 13 มกราคมโรงเรียนชุมชนบ้านดอนอารางนะครับ วันนี้ขนมน้ำ ไอศครีม น้ำส้มเกล็ดหิมะ อันนี้ข้าวลูกชิ้นทอด มันจะ ลูก ชิ้นทอดครับ อันนี้ของป้า
ไปกินแบบเขาตัก
หมดแล้ว ทิมหลอด แป๊บเดียวหมดครับ หมดแตกลังครับ บรรยากาศโดยรวมเลยนะครับชุมชนบ้านดอนารางนะครับ ท่านใดสนใจที่ จะรับน้ำส้มไปจำหน่ายก็ติดต่อที่เพจน้ำส้มเกล็ดหิมะตราโอชานะครับจะมีการเรียนการสอนก็ติดตามที่ช่อง YouTube หรือที่เพจได้นะครับเพจเฉาก๊วยดำดาดีดำโอชะเร็วๆนี้จะเปิดสอนที่บ้านครับที่บ้านเลยนะครับหลายท่านอยากจะมาเรียนที่บ้านที่ร้าน จะเป็นที่ร้านหรือที่บ้านก็เดี๋ยว เดี๋ยวจัดเตรียมสถานที่เพื่อจะรองรับนะครับ เฉาก๊วยดำไรดำโอชะเปิดสอน ราคาก็อาจจะ เป็นราคามิตรภาพนะครับผมอาจจะเรียนกันเป็นกลุ่ม อาจจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ว่าน้ำส้มเกล็ดหิมะตอนนี้ก็ ยังเปิดบ้างไม่เปิดบ้างครับผมยังรอลูกศิษย์ลูกหานักเรียนก่อนนะครับความพร้อม ตอนนี้ได้กลับมาแล้วนะครับ ห่างหายจากช่อง YouTube ไปนานพอสมควรครับ นักเรียนผู้ติดตามเรียกร้องมาครับผมอ้ายทิดศักดิ์หายไปไหนครับ ไม่ได้หายไปไหนครับผม ก็มีเวลาก็ไปทำกิจการของเจ้าของบ้างครับหรือว่าไปเที่ยว พักผ่อนบ้างครับไปวัดไปวาบ้างครับเงียบห่างหายจากช่อง YouTube ก็ไม่ได้ไปไหนครับไม่ได้เจ๊งไปไหนครับผมกิจการก็มีคนทำให้ บ้างไม่มีคนทำให้บ้าง หรือว่าลูกน้องออกบ้างลูกน้องเข้าบ้างก็ต้องมาแก้ไขตามสถานการณ์ครับช่วงนี้ผมต้องกลับมาประจำการที่บ้าน ไม่ได้ห่างหายไปจากต่างจังหวัด ในเขตที่เป็นอุตสาหกรรมชลบุรีระยอง สมุทรปราการอะไรทางโน้นก็ไปหาเงินครับช่วงนี้กลับแล้วครับกลับเพื่อ มาดูแลแม่ครับแม่ ในวัย 87 ปีเริ่มชราและป่วยต้องกลับมาดูแลแม่ครับ จำเป็นจะต้องกลับมาอยู่บ้านครับก็คิด ใจเขาใจเราครับบางท่านมีพ่อแม่ป่วย พ่อแม่ชราภาพก็ยังทำงานอยู่ทำงานประจำอยู่ไม่มีเวลาจะมาดูแล ก็บางทีอ้ายทิดศักดิ์ก็คำนึงถึง จุดนี้ เกิด เรียกว่าความคิดอยากให้ท่านมีอาชีพกลับบ้านอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกกับหลานนะครับมันมีความสุข อย่างทิดศักดิ์ห่างหายไปจาก ครอบครัวก็ปีกว่าครับผมที่ห่างหายจากช่อง YouTube ไป ก็อยากให้ ท่านที่อยากจะมีอาชีพกลับมาอยู่บ้านนะครับอาจจะเป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะหรือจะเป็นเฉาก๊วยหรือจะเป็นน้ำส้มคั้นสดนะครับ จะมีการเรียนการสอนที่หน้าร้านหรือที่บ้านหรือเป็นบ้านสวนนะครับพยายามจะเซตสถานที่ให้ทุกคนมาแล้วเป็นกันเองสะดวกสบาย ไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรมากครับบ้านนอกบ้านนอกเด็กบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่ง อยากจะสอนอาชีพ ถ้าเป็นโปรไฟล์ เป็นโรงเรียนก็จะเป็นอาชีพเกินไปครับ ไม่ได้สอนครับแต่ว่าไม่ได้เป็นอาชีพขนาดนั้นนะครับ หมายถึงว่าอยากให้ทุกคนมีอาชีพ อยากได้หาเงินในชุมชน ขายของได้ในราคามิตรภาพรสชาติดีรสชาติอร่อยครับไม่ต้องเน้นกำไรมากกำไรพออยู่ได้ ราคามิตรภาพเน้นมิตรภาพครับผม แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกกับหลานกับพ่อกับแม่นะครับผม หลักๆเลยนะครับได้ทำบุญกุศลบ้าง ถ้าร่ำรวยแล้วบางท่านเรียนไปแล้วก็เป็นเฒ่าแก่ใหญ่ หาเงินได้เยอะๆก็ส่งมาให้อาจารย์ใช้บ้างนะครับไม่งั้นก็ส่งมาให้อาจารย์ทำโรงทานบ้างนะครับ ก็มีนะครับเฉาก๊วยก็มีหลายเจ้านะครับที่โด่งดังไปทั่วประเทศนะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ส่วนอ้ายทิดศักดิ์ก็ยังอยู่บ้านนอกเหมือนเดิมนะครับอยู่แบบบ้านๆแต่ก็อยากไม่ได้หมายความว่าไม่อยากรวยนะครับเพราะว่ามันไม่มีสถานที่ไม่มีบ้านที่เขาอยู่ในชุมชนอยู่ในเมืองใหญ่เมืองหลวงครับ จะไปเช่าที่ก็ ยังไงยังไงอยู่ ห่างลูกห่างหลานไป ห่างครอบครัวไปก็ อยากจะกลับมาอยู่ก่อนครับอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะกลับ ไปลุยในเมืองหลวงอยู่ได้ไม่เกิน2 อาทิตย์ครับอยากกลับบ้าน ซึ่ง อ้อขวัญตาก็ไลฟ์ YouTube อยู่หรอก
เขาทำไมเด็ก
สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามานะครับผม อาจจะช่วงนี้อาจจะยังไม่เปิด เป็นทางการที่มาเรียนที่บ้านนะครับกำลังเซ็ตเพราะว่าผมเพิ่งกลับจาก การเดินทางไปปีกว่าๆนะครับ เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วเลยครับ ไม่ค่อยได้ออกสื่อเลยครับไปไหนมาไหนก็ไปเรื่อยเปื่อยครับค่ำไหนนอนนั้นนอนวัดนอนวานอนสถานโรงแรมนอนชายหาดก็นอนไปครับ นี่ก็มีคนทำน้ำให้อยู่ ตอนนี้ลูกน้องก็ไม่อยู่แล้ว ลูกน้องไปทหารนะครับผมจำเป็นต้องกลับมาดูแลกิจการเพื่อหาเงินไปเที่ยวต่อนะครับท่านใดอยากสนใจอยากเรียนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยครับตอนนี้ต้องการใช้เงินจะเอาไปเที่ยวต่อครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับต้องการใช้เงินเพื่อดูแลพ่อแม่ที่ป่วยนะครับแบ่งกันใช้นะครับเอาอาชีพไปเอาเงินมายกครูนะครับไม่ได้แพงครับ สำหรับการสอนอาชีพ สอนจริงทำจริงครับ มีอาชีพจริงครับมีร้านน้ำส้มจริงครับมีร้านเฉาก๊วยจริงครับ ไม่ได้สอนโดยที่ไม่มีหน้าร้านนะครับราคาอาจจะแพงหรือจะ ดีหน่อยแต่ว่าเน้นครับผมเน้นจริงๆคืออาชีพสอนให้เป็นอาชีพจริงครับไม่ได้เน้นสอนแบบจำนวนเยอะๆเป็นพันๆคนนะครับเพื่อได้ยอด เป็นมูลค่าหลายแสนนะครับอันนั้นก็ ไม่ได้ทำขนาดนั้นครับผมก็สอนเป็นรายบุคคลไปเรื่อยๆใครท่านใดที่อยากมีอาชีพ ก็สนใจก็สอบถามเรียนเข้ามาได้เลยนะครับ ช่อง YouTube ของเราก็กดติดตามไว้นะครับเร็วๆนี้ผมจะไลฟ์ลง YouTube บ่อยๆนะครับผมถ่ายทอดลง YouTube บ่อยๆท่านที่กดติดตามไว้ท่านต้องการหัวเชื้อท่านต้องการแฟรนไชส์ท่านต้องการเรียนก็ติดตามไว้นะครับผมจะลงเรื่อยๆนะครับช่วงนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์หรือจะเป็นสอนหัวเชื้อหรือจะเป็นจำหน่ายหัวเชื้อนะครับผมเพราะว่า บางทีก็กำลังคิดอยู่ครับผมจะทำเงินไว้ใช้ตอนแก่ยังไงดีบางทีอายุมากแล้วก็ ขายน้ำส้มไม่ไหวปั่นไม่ไหว อาจจะทำหัวเชื้อส่ง ทำหัวเชื้อส่งหรือว่าอาจจะสอนอาชีพ ไปเลยก็อาจจะแพงหน่อยในความคิดของผมคิดอาจจะแพงครับคนที่ ไม่มีกำลังครับแต่ระดับเป็น เฒ่าแก่มาเรียนก็มีนะครับผมหมายถึงว่ามีทุนพร้อมที่จะเปิดโรงงานก็มีครับขาดแค่ความรู้ในการทำประสบการณ์ในการทำไม่มีครับ อีกอย่างหนึ่งก็บุคคลที่ไม่มีทุนครับไม่มีทุนก็อาจจะเป็นหัวเชื้อไปลองปั่น ขายก่อนแล้วได้กำไรเยอะแล้วค่อยมาเรียนอันนั้นก็ไม่เป็นไรครับผมมันจะมีหลายวิธีการหลายขั้นตอนเดี๋ยวทิศศักดิ์ก็ จะพยายามรวบรวมมา เพราะว่ามีหลายบุคคลนะครับผมบุคคลที่ ติดต่อเข้ามาก็มีทั้งมีเงินทั้งไม่มีเงินบางคนก็อยากมีอาชีพ บางคนก็ ตกงาน บางคนก็อยากจะออกงานจากประจำแต่ก็ไม่กล้า หลายๆองค์ประกอบนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์บอกญาติพี่น้องได้เลยนะครับผมติดตามที่ช่องอ้ายทิดศักดิ์นะครับสอนจริงทำจริงครับ ประสบการณ์จริง สอนได้ทุกอย่างครับประสบการณ์ ตั้งแต่ตลาดนัด หัดขายของใหม่ๆเลยนะครับ จนเป็นผู้ประกอบการแล้วก็มาสอนให้ หลายๆท่านที่ไป เป็น ผู้ประกอบการได้หลายเจ้าแล้วนะครับผม ที่เป็นคุณครูบ้างอะไรบ้างครับผมทำน้ำส้มส่งโรงเรียนทำนมส้มสหกรณ์ขยายกิจการ บางท่านก็เป็นเฉาก๊วยนมสดวัดเจดซอย8นะครับผมคนนี้ก็เรียนตั้งแต่ราคา499 บาทนะครับตั้งแต่เปิดคอร์สสอนใหม่ๆตอนนี้ก็น่าจะอยู่ได้แล้วครับน่าจะร่ำรวยหรือว่าอาจจะมีเงินแสนเงินล้านไปแล้ว ครับผมอันนี้แล้วแต่บุญโชควาสนานะครับผมบางท่านมีมาคอมเมนต์ว่าทำไมอ้ายทิดศักดิ์ไม่ทำให้รวยก่อนแล้วค่อยไปสอนทำไมไม่ทำเองนะครับอันนี้โชควาสนาต่างกันนะครับผมการันตีได้เลยว่า แต่ละคนมีทำได้ ทำไมขายก๋วยเตี๋ยวถึงมีขายได้กับขายไม่ได้ครับผมทำไมขายก๋วยเตี๋ยวรวยก็มีขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเจ๊งหมดทุนก็มีนะครับ อันนี้มันเป็นความจริงที่บุคคล ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนรวยเท่ากันได้นะครับความสามารถไม่เท่ากันครับแต่วิชาความรู้มาเรียนเหมือนกันครับ เรียนได้เหมือนกันเขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้อันนี้น่าคิดนะครับ บางอย่างก็อยู่ที่โชควาสนาบางอย่างก็อยู่ที่โอกาสบางอย่างก็อยู่ที่ทำเลบางอย่างก็อยู่ที่ องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับเอาแค่พอเลี้ยงชีพได้มีเงินใช้ความสุขไม่เท่ากันนะครับผมความสุขของคนไม่เท่ากันครับดิ้นรนมากก็ต้องออกแรงมากครับต้องใช้พลังงานมากนะครับ ถ้าว่าพออยู่ได้บางคนก็หาเช้ากินค่ำก็มีความสุขครับผมความสุขของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องอ้ายทิดศักดิ์อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนเด้อครับ กลับมาแล้วเด้อครับผม วันนี้เป็นวันเด็กนะครับผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับวันครู อาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่วันครูนะครับติดต่อที่เพจน้ำส้มเกล็ดหิมะไว้นะครับกดติดตามไว้ YouTube ก็กดติดตามไว้นะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์วันครูนะครับ อาจจะมีการเรียนการสอนวันเดียวนะครับวันครูราคาพิเศษ เรียกว่าเป็นราคาพิเศษจริงๆเลยนะครับ มีแต่ปรับขึ้นปรับขึ้นครับอาจจะเป็นช่วงที่ จะ สอนในราคาพิเศษวันครูน่าจะเป็นวันที่16เป็นวันที่เหมาะสมถ้าท่านใดไม่ว่างก็อาจจะเลื่อนเป็นเสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอหนองกี่นะครับ เดินทางมาเรียนที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอหนองกี่นะครับใครว่างทำตัวให้ว่างครับมีสอนเฉาก๊วยครับผม บอกเลยครับสอนทำเฉาก๊วย ราคาน่าจะอยู่ที่ หลักพันครับ อ่อนๆหรือว่าไม่ถึงพันนะครับ บวกค่าเดินทางมาก็เดี๋ยวต้องเสียค่าน้ำมันค่าอะไรก็อาจจะราคาแค่ประมาณ900ไม่ถึงพันหรืออาจจะถึงพันหรือว่าจะพันกว่า ดูที่ความเหมาะสมของผมอาจจะราคาพันกว่าอาจจะได้เฉาก๊วยไปคนละ10กิโล หรือ5กิโลแล้วแต่นักเรียนที่จะมาเรียนเยอะมากน้อยเพียงใดนะครับ เฉาก๊วยก็ ท่านใดที่คิดว่าทำเฉาก๊วยแล้วมันง่ายนะครับลองซื้อเฉาก๊วยมาต้มแล้วก็มากวนดูนะครับมีเฉาก๊วยสำเร็จรูปก็มีนะครับผม มันอยู่ที่ต้นทุนครับผมอยู่ที่ต้นทุนอยู่ที่ต้นทุนใครจะบอกให้ลดต้นทุนแล้วจะไปสู้แข่งขันเขาได้นะครับผม การทำวัตถุดิบจะทำให้เหนียวให้จะทำให้เหนียวจะทำให้หนึบ ไม่ยากครับผม ต้นทุนถึงไหมครับผมวัตถุดิบถึงไหมครับ จะเอาให้เหนียวเหมือนโรงงานใหญ่ๆครับได้ครับทำได้ครับถามว่าสู้ราคาได้ไหมครับเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเหมือนโรงงานใหญ่ไหมครับอันนี้สูตรโบราณครับทำให้ได้ก่อนนะครับการปรับแต่งให้มันเหนียวข้นนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ เพียงแค่ขึ้นรูปให้เป็นก้อนนี้ก็ยากแล้วครับถ้าขึ้นตรงนั้นได้ส่วนผสมวัตถุดิบ หลายอย่างที่จะประกอบให้มันเหนียวนุ่ม หรือจะทำให้มันกรอบหรือจะทำให้มันเป็นเฉาก๊วยเยลลี่ หรือจะเป็นเฉาก๊วยเหนียวหนึบ ผมแนะนำว่าเฉาก๊วยโบราณนะครับดีต่อสุขภาพ หวานมันก็เติมนมเติมอะไรไปก็ทุกวันความหนึบมันเป็นแค่ feel ชนิดหนึ่งในการเคี้ยวครับ ความอร่อย ได้ feel ถ้าจะเอาเหนียวมากก็ฟันปลอมหลุดนะครับ ผู้สูงอายุไม่ค่อยชอบครับ เฉาก๊วยถ้าจะเอาเหนียวหนึบไม่มีปัญหาครับ ถ้าเจอวัตถุดิบชั้นดี อุปกรณ์ชั้นดีเหมือนเกรดของแป้งครับแป้งมีตั้งแต่ถุงละ กิโลละ20 บาทถึงกิโลละ80นะครับ นั่นคือวัตถุดิบ ซึ่งเราจะทำขายในราคา บ้านๆหรือจะทำขายบนห้างหรือจะทำขายในซูเปอร์มาร์เก็ตครับผมขึ้นอยู่กับต้นทุนตรงนั้นนะครับ หลายท่านก็สอบถามเข้ามาเยอะมากครับอยากได้เหนียวอยากได้เหนียว อยากได้เหนียวครับ ทำให้มันเป็นก่อนนะครับแนะนำว่าทำขึ้นรูปให้เป็นก่อนนะครับ ไอ้ความเหนียวอยากได้แต่เหนียวเหนียวเหนียว ค่าเรียนสู้ไหมครับ ค่าวัตถุดิบสู้ไหมครับ หรือจะเอาเฉาก๊วยปิ๊บไปใส่กับ เฉาก๊วยปิ๊บไม่จำเป็นต้องเหนียวนะครับแต่ว่าทำเงินได้เยอะเลย เฉาก๊วยปิ๊บนะครับผมยกตัวอย่างที่เขาเอาไปใส่กับ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้พวกอะไรเงี้ยคือเขาใช้ทุกวันครับใช้เยอะมาก จากเหนียวหนึบผมแนะนำว่าไปทำเฉาก๊วยปิ๊บขายส่ง ดีกว่าครับ ดีกว่าด้วยครับใช้ทุกวันเหนียวหนึบก็ได้เหมือนกันครับผมแต่ว่ามันก็ขายยากอะไรที่ขายง่ายขายคล่อง แนะนำให้ทำขายง่ายขายคล่องถ้าจะสู้กับตลาดบนก็ต้องสู้กับแบรนด์ใหญ่นะครับ แบรนด์ใหญ่ซึ่งเขาทำมานานแล้ว แล้วก็เข้าใจเรื่องการตลาด marketing รู้จักสั่งใบจากเมืองนอกเอง นำเข้าเองอะไรพวกนี้ต้นทุนเขาถูกครับผมถ้าเราจะทำไปแข่งกับเขา มันลำบาก เพราะมันเหนื่อยเพราะเราก็ต้องดูศักยภาพของเรานะครับ โอ้วันนี้ไลฟ์นานมากครับ19 นาทีน้ำส้มก็แจกหมดแล้วครับ มาประมาณ ลังละ70แก้วไซส์นี้12 ออน ทำส่งจำหน่าย ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอ้ายทิดศักดิ์ ฝาก กดแชร์กดไลค์ฝากบอกลูกฝากหลานนะครับกดติดตามนะครับพยายามจะหาอาชีพ มาให้ คนที่อยากมีอาชีพนะครับ เพื่อนพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดก็มีครับคนที่ทำมานานแล้วครับ มีหลายอาชีพครับผมที่รู้จักก็พยายามคุยกับเพื่อนๆว่า ถ้าใครสามารถที่จะสามารถสอนออนไลน์ได้หรือเปิดร้านสอนได้แบ่งอาชีพไปในต่างจังหวัดก็ไม่ได้เป็นคู่แข่งครับ ไม่ได้หมายความว่าสอนเยอะๆแล้วจะเป็นคู่แข่งนะครับ เพราะว่าสอนเยอะๆหลายๆเจ้าก็จะได้มีการแข่งขันนะครับเรียกว่าการแข่งขันของตลาดนะครับ การแข่งขันคนทำก่อนถ้าทำไม่ดีไม่ปรับปรุงคนเรียนใหม่ไปทำอร่อยกว่าก็เจ๊งเหมือนกันนะครับผมไม่ได้หมายความว่า ทำก่อนแล้วจะประสบความสำเร็จก่อนนะครับทำก่อนมันขึ้นอยู่ว่าใครประสบความสำเร็จนะครับหลายๆท่านก็ สอบถามเข้ามานะครับขอบคุณครับ20 นาทีแล้วครับผมโทรศัพท์ร้อนแล้วครับผม ไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยครับตอนนี้ อยากได้นักเรียนเยอะๆมาครับขอ เครื่องดีสักเครื่องครับผม สวัสดีครับ